สวัสดีเจ้า อันนี้คือเช้าวันอาทิตย์กลางเมืองพอร์ตแลนด์นะคะ จาก downtown เรากำลัง ขับรถไปที่น้ำตก วันนี้หนาวแล้วก็ฝนตกเจ้า
หลบนานหน่อยสิเจ้าค่ะ
เราจะกระซีกระซิกระ
งามปะ งามมากเลย เมืองในเทพนิยายก็จะต้องมีอย่างนี้ นะจะให้ดูต้นไม้ ที่มีมอสแบบนี้ มันจะกี่พันปีน้องขวัญบอกว่า บันทึกไว้ 1,500 ปี ไปเราเดินต่อไป
เดี๋ยวหิ้วกระเป๋าปามีเจ๊อยู่คนเดียว ข้างหลังก็หิ้วส้นสูงมา ไอ้ข้างหน้าก็หิ้วกระเป๋า
บ่นคนเฒ่าบ่น ใกล้แล้วอ้าวน้ำตกอยู่ไหนอ๋อน้ำตกอยู่ด้านขวามือ มานี่ถ้ามาช่วงนี้เสื้อกันหนาวเราต้องใส่หมวกนะเจ้าเพราะว่ามันมีฝอยมีละอองน้ำเดี๋ยวจะบัดสบาย ต้องเข้าแถวรอ ที่จะไปยืนตรงสะพาน โอ้มูนี่อุ้มลูกน้อยมาตัวกัน โหตรงนี้ชื้นมีน้ำกระเด็นนะเต็งมีผ้าคลุมหัวป่ะ
ของสงวนของน้องนั้นควร เสนอสนอง
อุ๊ย อย่ามองดิฉัน สิคะจัง
ในที่สุดเราก็เดินมาถึงบนสะพาน เชื่อมสองเมือง นะคะนู่นคนอยู่ข้างล่างคนที่ยังมาเดินมาจะอยู่ทางนู้นเลย เห็นไหม เนี่ยค่ะ เราก็ต้องเดินขึ้นมานะคะ เดินขึ้นมาข้างบน นี่ค่ะเพื่อจะมาถ่ายใกล้ๆน้ำตกตรงนี้ มาแล้ว โอ้เดินมากับน้องขวัญแล้วก็พี่อ๋อง น้องขวัญตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
Monument Waterfall
ที่ไหนเอ่ย
ที่พอร์ตแลนด์โอเรกอนค่ะ
มันน้องบอกมันกี่พันปีนะ
1,500 ปี
เออแล้วมันเป็นยังไงมันทำไมมีน้ำไหลออกมาตลอดอ่ะ
มันเหมือนมีตำนานว่าแบบมันต้องสองเมืองเนี่ยมันต้องแยกจากกันสักอย่างหนึ่งแล้วก็เลยทำสะพานเชื่อมมัน
อ๋อ แล้วน้ำอ่ะฝนก็ไม่ใช่ตกแต่มีน้ำตลอดปีเลยกะ
ตลอด forever
มันเป็นตาน้ำแม่แปลกเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกัน คนเยอะนะหนาว
I'm sorry.
อ่ะเต็งขาเดินเปล่า
อยู่ดีจอมันหายไปไหนไม่รู้ ไปตัดผิดทาง
นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยเจ้า ตำนานน้องขวัญทำไมมันนิดเดียวเท่านั้น
แบบไปเล่าให้
ไปเดินผ่านไปเดินข้างบนเจ้า ก็อากาศหนาวนะคะแถวนี้ นักท่องเที่ยวเยอะ อาจจะเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์หรือเปล่า เต็งระวังเดินชนคนอ่ะ
เออ
ป้านี่ก็ยืนขวางทาง
ยืนไป
นี่ค่ะเราจะเดินไปตรงสะพานเชื่อมสองเมือง ที่น้องขวัญบอก ป่ามันอุกนะคะ
เจ้าค่ะให้จิตบอกข้า อีก ที
คนคือเดินเฉพาะในทางนะอย่าเดินออกนอกเส้นทาง ชอบตรงนี้มากเลยอ่ะ เต็งเขาชอบอันเนี้ย ที่ของหาย เนี่ย
มอส
อยากได้มอสอย่างเงี้ย ดูดิ
มันเกิดของมันเอง
ฮะ เต็งอยากได้มอสอย่างนี้จังเลยอ่ะ ทำไงอ่ะให้มีมอสอย่างเงี้ย สวย <laughs> หนาว
นี่กล้องนี้เท่ออก มี layout ดูข้าง
ไม่ได้ของอันนี้เหรอ
นะฮะ
โอ้ย
แต่เดี๋ยวคือพี่อ๋องไทย เราพาเดินต่อดีจะหมดแรงก่อน
อุ๊ย อย่ามองดิฉัน สิคะจัน
ก็ คนเฒ่าคนแก่ก็เดินเหมือนกันนะ เพราะว่าอากาศมันดีไง แต่บ่รู้เหมือนกันว่าถ้าร้อนตับแลบเขาจะเดินหรือเปล่ารองเท้าที่เอามาที่ต้อง อย่าเอาส้นสูงมาเด็ดขาด
บอกใคร
no
ยาวสูงมา
<laughs> no cut shoe no ส้นสูงนะ รองเท้าเพราะว่ามันชื้นค่ะเห็นไหม มันมีมอสมีอย่างพวกนี้
So that's why we made reservations at 4:30.
มันชื้นรองเท้าต้องเกาะ
แล้วลื่นด้วย
นะคะลื่นด้วย โชคดีรองเท้าเขาซื้อเนี่ยเต็งแน่นปึกเลยค่ะ รองเท้าที่แก้มใส่อ่ะ <laughs> พี่อ๋องพูดมั่ง
เหนื่อย
น่าอาย น่าขัน จริงนะจันเจ้าค่ะ หลบนานหน่อยสิเจ้าค่ะ
เราจะกระซีกระซิกระริกระรื่น
ระริกระรื น
รื่น
ชื่นใจ
ชื่อ
หลังจากที่เรามาถ่ายรูปแล้วเราก็จะเดินลง
แล้วก็จะไปกินค่ะ
เราจะไปหาของกิน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> งามดีเจ้า เมืองไทยก็น่าจะมีนะคิดว่าเพราะเมืองไทยเรามีน้ำตกเยอะ นี่ต้นไม้ต้นนี้งามมาก พี่อ๋องหาย นี่ต้นไม้ต้นนี้เหมือนในนิยายเลยอะ เหมือนในเทพนิยายแบบ Once upon a time like that
There's could be rock. Correct.
พี่อ๋องต้นไม้นี้เหมือนในเทพนิยายเลยอะค่ะ อยากไปปั้นต้นไม้ปลอมที่อโลคยา ทำเป็นแดนเวทมนต์แดนนิยาย ไว้ให้เด็กๆมาเที่ยวได้ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ มันเป็นความสุขไงคะมันเป็น Family Time มันเป็นความสุขเรามาเที่ยวมาพักผ่อนก็คิดว่าเออ แต่มันจะไม่ใช่สวนสนุกนะอยากจะทำเป็นเปิ้นฮ้องว่าดินแดนแห่งเทพนิยายไง ก็ทริปนี้เวลามันสั้นไปหน่อยหนึ่งเจ้าถ้ามีเวลาจะพาไปเที่ยวให้นานกว่านี้ เพราะเมืองออริกอนเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่มี เปิ้นฮ้องว่ามี อุทยานแห่งชาติที่ท่องเที่ยว ที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยเยอะอยู่เจ้า มันจะมาเหมือนถ้าแบบ ในเมืองก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะในเมืองก็จะเป็นตึกรามบ้านช่อง สิ่งประติมากรรมที่สร้างขึ้นแต่อันนี้มันเป็นธรรมชาติไง ก็คือธรรมชาติ ของมันเองมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นก็ อากาศดีคันที่เรามาอย่างเงี้ย เราต้องสูดหายใจเข้าปอดลึกๆมาเก็บออกซิเจนเข้าปอดนะคะ สูดเข้าไปกั้นหายใจ1 2 3 4 5ค่ะ ธรรมชาติอ้าวน้องขวัญหาย <laughs> น้องขวัญกับพี่อ๋อง เปิดปอดยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้นกั้นหายใจ1 2 3 4 5แล้วค่อยๆปล่อยเพราะว่าเวลาเรากั้นหายใจเนี่ยปอดเราจะใหญ่1 2 3 4 5กั้นหายใจ1 2 3 4 5กดออก <laughs> แล้วก็หายใจออกอันนี้เป็นการ ฟอกปอดเปิ้นฮ้องว่าเป็น therapy นะเจ้าเป็นแบบการทำเกี่ยวกับ เรื่องปอด ปอดเราแข็งแรงนะคะ ทุกอย่างเลย เพราะว่า ปอดกับออกซิเจนนี้มีความสัมพันธ์กัน ถ้าเกิดว่า ปอดเราสะอาดได้ออกซิเจนที่ดีนะคะ อย่าลืมว่าออกซิเจนเป็นภาวะของทุกอย่างเลย บอกว่าจะเป็นมะเร็งเป็นโรคอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราได้ออกซิเจนที่ดีนี่สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ของแม่มดจะเคยได้ยินว่าตอนสมัยเรียนอ่ะแม่มดก็มีอาจารย์ที่ สอนเลยสอน เกี่ยวกับ natural cancer therapy เนี่ยค่ะ แล้วเปิ้นเป็นมะเร็ง เปิ้นบ่ารักษาบ่าอย่างเปิ้นขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอยเลย มา ทานอาหารที่เป็นออร์แกนิก ปลูกเองตามธรรมชาติ แล้วก็มาบริหารปอดเอง นะคะ ตอนนั้นเปิ้นก็คือประสบความสำเร็จเลยเจ้า นั่นน่ะ แล้วก็เรื่องโควิดก็เหมือนกันนะ โควิดมันก็เกี่ยวกับออกซิเจน เกี่ยวกับปอดใช่ไหมฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา ปอดดีได้ออกซิเจนดี อากาศที่ดี ฉะนั้นคนที่เพราะว่าโควิดอ่ะมันไปทำลายเนื้อเยื่อปอดใช่ป่ะ ฉะนั้นเวลาคนมีปัญหาปุ๊บปอดอักเสบอย่างเราก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
ต้น
ใช่ตรงนั้นงาม เดี๋ยวถ่ายตรงนู้นก่อน
ดิฉัน สิคะจัน เจ้าขา
โทจันเจ้าข้า ไม่เวทนา